อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง mod และเปิด mod นะครับผมรวมถึงการ setting เบื้องต้นในเกมอ่า Arma สาม โหมด DKS Life นะครับผม ซึ่งเป็น map ใหม่โหมดใหม่ของเซิร์ฟนะครับ แน่นอนว่ามันต้องเพิ่มระบบอะไรใหม่ๆเข้าไปแน่นอน รวมถึง mod ที่เราต้องโหลดใหม่ด้วย อาจจะมีหลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นครั้งแรก หรืออาจจะเล่นเซิร์ฟ altis Life อยู่แล้วอยากลองเล่น DKS Life นะครับผม วันนี้เราจะมาดูกันครับผมว่าทำยังไง เริ่มต้นเลยนะครับ เราเข้ามาที่กลุ่มนี้ก่อนเลยครับผม กลุ่ม DKS Life นะครับผม กลุ่มนี้เพิ่งอ่าเพิ่งเปิดเลยนะฮะอ่าแล้วก็แนะนำให้เข้ากลุ่มเก่าของ altis Life ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลิงก์ที่ลง mod เนี่ยมีเฉพาะในอ่า altis Life นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกลุ่มนี้เพิ่งสร้าง คิดว่าในอนาคตน่าจะมีลิงก์แยกของ DKS Life ขึ้นมานะครับผม เมื่อเราเข้ามาในกลุ่ม DKS Life แล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ปักหมุดก่อนเลยครับผม ดูตรงนี้ฮะ ดาวน์โหลด mod นะครับผม เราก็เปิดมันขึ้นมาครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะลิงก์มาสู่หน้านี้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นวิธีการโหลด mod แล้วก็เอ่อต่างๆนะครับ อันนี้เราลองดูก่อนเลยครับ เริ่มต้นเลยผมแนะนำให้เปิด สอง ลิงก์นี้ก่อนนะฮะ เพราะว่า สอง ลิงก์นี้เป็นของ Steam ที่เราจะต้องไปกดติดตามนะครับ มันใช้เน็ตไม่เยอะครับ อันเนี้ยเราต้องทำอันนี้ก่อน เปิดอันนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ เราก็แค่กดสมัครเป็นสมาชิกตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครใช้ Steam ภาษาอังกฤษมันก็จะเขียนว่า Subscribe นะครับผม เราก็กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ปิดไปเลยฮะ แล้วเราก็เปิดลิงก์ที่สอง เอ ซี อี นะครับ เราก็กด Subscribe หรือสมัครสมาชิกตรงนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ สองอันนี้ ทีนี้มาถึงอันสุดท้ายครับผม ตัวเอกของเราก็คือ mod ใหญ่นี่เองนะฮะ ก็คือตรงนี้ครับผมมี สอง อันนะฮะ อันนี้แบ่งแบบเป็น part นะครับผม อันนี้แบบไฟล์เดียวเลยนะฮะ อันนี้ผมจะให้ดูแบบไฟล์เดียวแล้วกันเนาะ การดาวน์โหลดของ Google เนี่ย หลายๆคนน่าจะทำเป็นอยู่บ้างแล้วนะครับ เราก็แค่กดดาวน์โหลดตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วเราก็รอโหลดเสร็จเราก็แตกไฟล์เอาไปไว้ที่ไหนในเครื่องก็ได้ครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดอ่า mod เนี่ย ตัวเกมจะถามเราว่า mod อยู่ตรงไหน เราก็ต้องบอก mod เอ่อบอกตัวเกมไปอยู่แล้วครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เอาไว้ในโฟลเดอร์เกมแหละครับ จะได้จำง่ายนะครับผม โอเค เมื่อโหลดแล้วแตกไฟล์เสร็จแล้ว เราต่อไปเราไปดูวิธีการเปิด mod กันครับผม อ่ะสำหรับวิธีการเปิด mod นะครับผม เราก็ต้องกดอ่าเริ่มเกมใน Arma ใน Steam ก่อนเลยครับผม เมื่อเราเปิดอ่า Arma แล้วปุ๊บ เราก็จะได้หน้า Launcher มาแบบนี้แล้วนะฮะสำหรับคนที่เคยเล่นครั้งแรกนะครับ เราไม่ต้องสนใจอะไรเลยฮะ กดที่ mod ตรงนี้ก่อนเลยครับผม วิธีการเปิด mod นะครับ เราต้องกดตรงนี้ฮะ หมวด mod นะครับ แล้วเราก็มาที่ local mod ตรงนี้ครับ เขาจะถามหาเจ้าไฟล์ที่เราแตกไฟล์ออกมาชื่อว่า DKS Life Beta นะฮะ เราเข้าไปตามที่อยู่นี้ได้เลยครับ ใครลงมาที่ไดอะไรก็เข้าไปที่ได Steam อันนั้นเลยนะฮะ ไปที่ Steam Steam App Common Arma สาม นะฮะ ถ้าใครลงไว้ในเกมนะ แล้วเราก็เลือก DKS Life Beta แล้วเราก็กด Select Folder ครับ เท่านี้เองครับ มันจะติ๊กถูกให้เองเลยครับ รวมถึงติ๊กถูกไออีก สอง ตัวที่เราไปกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ คือ ซี บี เอ และ เอ ซี อี นะครับ ติ๊กถูกปุ๊บ แค่นี้ก็เข้าเกมได้แล้วครับผม แต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่เคยเล่น Altis Life ของเรามาก่อนนะฮะ อ่า ถ้าเราเราต้องไปปิด mod เก่าด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะตีกันนะครับ วิธีการปิด mod เก่านะครับ ไปดูที่หมวด Parameter ตรงนี้ครับผม แล้วเราไปดูที่ All Parameter นะฮะ สำหรับคนที่เคยเล่นเซิร์ฟ Altis Life มาก่อนนะครับผม ตรงส่วน mod เนี่ยมันจะถูกติ๊กถูกไว้แล้วก็มีอะไรเงี้ย เราก็แค่ติ๊กถูกออกก็จบแล้วครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเข้าใจกันเนาะ ถ้ายังไงสงสัยอะไรเดี๋ยวถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะตอบเพิ่มกันนะครับผม หรือโพสต์สอบถามในกลุ่มก็จะได้คำตอบที่เร็วขึ้นจากกลุ่มแอดมินนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าในเกมครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ เปิด mod แล้ว เราก็เข้าเกมเลยครับผม อ่า โอเค พอเราเข้าเกมมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะฮะ สำหรับคนที่เคยเข้าเกมครั้งแรกนะครับผม เราต้องเข้าไปสร้างโปรไฟล์ก่อนนะฮะ วิธีเข้าเข้าอย่างนี้ครับผม อ่า กดตรงรูปคนตรงนี้เลยนะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็นี่ครับ คลิกตรงชื่อนะฮะ เราจะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับผม ซึ่งดั้งเดิมของเราเนี่ย เริ่มต้นเดิมทีเนี่ย เราจะมีแอดมินอยู่นะครับ ซึ่งคำว่าแอดมินเนี่ยใช้เข้าเซิร์ฟไม่ได้นะฮะ เราต้องกด new profile ขึ้นมาใหม่ครับผม แล้วเราก็เลือกหน้าตา เลือกทรงผม อ่า เลือกเสียง เลือกอะไรของเราเรียบร้อย แล้วเราก็กดใช้โปรไฟล์นั้นๆนะฮะ อันนี้ผมจะใช้อันนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ย วิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับ ไปที่ multiplayer server browser อ่ะ พอเราเข้ามาหน้าเซิร์ฟแล้วนะฮะ เราต้องหาเซิร์ฟที่ชื่อว่า DKS Life Thailand นะครับผม Roleplay Mod Beta นะครับผม เราก็กดเข้าเซิร์ฟได้เลยครับผม อ่า เรากด อ่า ถามไปที่นาย เราก็กดตกลงนะฮะ โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย ก็เหมือนเซิร์ฟ Altis Life เลยครับ คือประชาชนทั่วไปเลือกสีม่วงก่อนนะฮะ แล้วก็หาสล็อตว่างๆลง อ่า ชื่อผมลงไปตรงสล็อตนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือชื่อคนที่กดที่เขาลบกดลงไปแล้วนะครับ เราจะลงช่องเขาไม่ได้นะฮะ เราต้องลองเลื่อนหาช่องที่ว่างดูนะครับผม แล้วก็กดโอเคครับผม อาจจะมีการโหลด อ่า mission นิดหน่อยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็จะเข้าเกมได้ปกติครับผม ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ กดปิดไปก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า โอเค เราก็เข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะฮะ เมื่อเข้ามาในเซิร์ฟเราจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับผม กดปุ่ม Enter ตรง numpad นะฮะ เราก็จะเป็นมุมมองบุคคลที่สามแล้วครับผม อ่า เนี่ยให้เวลาเซิร์ฟมันได้ render ตัวเองสักนิดนึงนะฮะ เข้าเกมครั้งแรกอาจจะมีหน่วงๆบ้างนะครับ แนะนำอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวเยอะฮะ ให้เอ่อมันได้โหลดข้อมูลในเซิร์ฟอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาลื่นเองครับผม อ่า เริ่มต้นเข้ามานะครับ พยายามเกิดที่เป็น safe zone นะครับ ถ้าเข้าเกมมาเป็นครั้งแรกนะฮะ แล้ว เอ ที เอ็ม ก็อยู่ตรงนี้ แล้วสิ่งของต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันในบทต่อๆไปนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงการ setting เบื้องต้นก่อนครับ คือระบบของ เอ ซี อี ที่เราติดตั้งเข้ามาใหม่เนี่ย มันจะอยู่ที่ปุ่ม Windows ซึ่งแน่นอนว่ามันไปชนกับระบบของ Altis Life อันเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้ายปุ่ม เอ ซี อี ไปไว้ที่อื่นนั่นเองนะครับ วิธีย้ายนะฮะ กดปุ่ม อี เอส ซี ครับผม แล้วก็ Config นะฮะ ไปที่ Control อ่ะ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีคำว่า Config Add-on อยู่นะครับผม เราก็กดปุ๊บ เลือกหัวข้อ อ่า เอ ซี อี Common นะครับผม เมื่อเลือกเข้ามาปุ๊บ สิ่งที่เราต้องแก้นะครับ มีอยู่ สอง อันนะครับ คือคือ Interact Key กับ Self Interaction Key นะครับผม สอง อันเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะฮะ ตามที่เราสะดวกเลย แต่ผมแนะนำว่าให้เป็นปุ่มที่ Arma เนี่ย คือ Arma เนี่ยปุ่มมันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้นะฮะ ผมแนะนำให้ใช้ สอง ปุ่มคู่กันน่าจะดีที่สุดนะครับผม ซึ่งจากการทดลองแล้วเนี่ย ปุ่มที่แนะนำให้ใช้คือ Interact Key นะครับผม ผมแนะนำให้เป็น Ctrl E หรือ Ctrl R ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ใครจะสะดวกปุ่มไหนนะฮะ และอีกอันหนึ่งก็เป็น Ctrl R ก็ได้ครับ สมมติผมเอา Interact Key เป็น Ctrl E ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากดเปลี่ยนกันเลยนะฮะ ปึ๊บ เราก็ Ctrl E อ่า นี่นะครับ แล้วส่วน Self Interaction เนี่ยก็เป็น R นะครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะฮะ ผมตั้งเป็นสองอันนี้เพราะว่ามันอยู่มือซ้าย เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องก้มหน้าลงมามองนะครับว่าเราต้องกดปุ่มไหน หรือถ้าใครแบบว่าไม่อยากให้กดสองปุ่มปุ่มเดียวเนี่ยก็ย้ายมาเป็น Alternate ขวาหรือ Windows ขวาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนสะดวกแล้วกันนะฮะ โอเค อ่า เราก็เรียบร้อยแล้วกดโอเคนะครับผม แล้วเราก็กลับมาเล่นครับผม ลองสังเกตนะครับ กด Ctrl E ปุ๊บ อ่า Ctrl R อ่า ไม่ชนกับอะไรนะฮะ นี่ครับ มันจะขึ้นพวก อ่า อะไรพวกนี้มานะ เดี๋ยวเรามาว่ากันในบทต่อๆไปนะฮะ โอเค หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ อ่า การลง mod มากขึ้นนะครับผม อยากให้มาลองครับ มัน อ่า เป็นอะไรที่ใหม่ๆนะครับ รวมถึง map ใหม่นะครับ นี่ครับ ดูครับ map ใหญ่นะฮะ ใหญ่มากนะฮะ นี่นะครับ เราทุกวันนี้ยังสำรวจกันยังไม่หมดเลยนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ งานใหม่ๆ ระบบใหม่ๆนะฮะ แล้วในอนาคตก็ยังมีอัปเดตใหม่ๆเข้ามาจากทีมงานแอดมินอีกนะครับ อยากให้เข้ามาลองกันจริงๆครับผม เพราะว่าตอนนี้เราเล่น Altis Life กันมาปี สอง ปีแล้วเนี่ย เราก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็มาหาความท้าทายใหม่ๆในเซิร์ฟใหม่กันดีกว่าครับผม โอเคสำหรับคนที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะฮะ หรือว่าจะไปสอบถามในกลุ่ม DKS Life หรือ Altis Life ก็ได้เหมือนกันนะครับผม อันนั้นน่าจะได้คำตอบจากทีมงานแอดมินที่เร็วกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่จอเนี่ยเดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์ใน YouTube ให้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ดูการสอนในบทต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม ZicKarr นะครับ ถ้าคุณดูคลิปผมแล้วคุณรู้สึกถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม